วันนี้มาดูงานทำถนนนะครับ เป็นถนนหินคุกที่โรย ทำเป็นทางขึ้นไปบนที่จะสร้างบ้าน เนี่ยนะครับ ทำเป็น สโลปขึ้นไปบนเนินที่เอาไว้วางบ้าน ตรงนี้นี่ใช้รถ ไปน่าจะประมาณ 12-13 เที่ยวนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ทำเป็นเนินที่จะขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลาน แบบเอาไว้กลับรถกลับอะไรได้ นี่ พอดีเมื่อคืนฝนตกลงมาตรงพื้นนี่ก็เลยแน่นหน่อย คงต้องทิ้งไว้สัก 2 เดือนน่าจะ เทปูนตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ เป็นเนินตรงนี้เป็นพื้นที่ 10 คูณ 10 เมตรที่ เอาไว้วางบ้าน เทปูน ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ นี่ จาก ตรงที่วางบ้านออกไปจนถึงปากทาง เสร็จเรียบร้อยครับ งาน เทหินคุก เทลูกรังกับหินคุก ทำถนนเข้าที่ เดี๋ยวพามาดูตำแหน่งที่ปักเสาไฟนะครับ เนี่ยครับ ตำแหน่งที่ ปักเสาไฟครับ เดี๋ยวน่าจะต้องโยงเสา สายไฟจากเสาต้นนู้นมาที่ต้นนี้ ถนนหินคุก ลูกรังแล้วก็โรยด้วยหินคุก ทำเป็นสโลป ขึ้นมาถึงตรงที่ วางบ้าน เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งที่จะติด ปั๊มน้ำนะครับ ตรงมุมตรงนี้น่าจะเป็นตำแหน่งที่วาง ปั๊มน้ำ ส่วนตรงนู้นเป็นที่ขุดไว้นะครับ ที่จะทำห้องน้ำนอกบ้าน ส่วนอันนี้เป็นลานที่ เอาไว้วางบ้านน็อกดาวน์ แล้วก็เป็น ถนนทำเป็นสโลปขึ้นมาถึงบนเนินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอตอนนี้ก็คือรอให้ ตรงที่ถมเนี่ยมันแน่น ไม่งั้นถ้าเกิดเทปูนไปตอนนี้ดินมันจะทรุดได้ ต้องรอให้ฝนตกเยอะๆก่อนนะครับ แล้วนี่เป็นตำแหน่งปักเสาไฟด้านหน้า ตอนนี้กำลังรอติดหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ พามาดู ตรงที่ขุดบ่อ วางบ่อส้วมนะครับ นี่ตรงนี้ ตอนนี้ยังรอช่างอยู่นะครับ ช่างยังไม่มา ก็เลยยังไม่ได้ทำ นี่ถนนจากแปลง โรยด้วยลูกรังหินคุก ขึ้นมาบนเนินตรงนี้นะครับ เป็นบ้าน เดี๋ยววันนี้คง จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าใดๆยังไงเดี๋ยวจะ ถ่ายมาให้ชมในตอนหน้านะครับ